เราจะให้พี่ดาจะให้น้องๆทำกันเองแล้วก็ไว้ขั้น เป็นของตัวเองเลย
โอ้
จะทำไหม
ตาม
แจกคนละอันแล้วกันเดี๋ยวจะบอกว่าให้ทำอะไร ถือก่อนนะคะ โอเค
ขอ
ค่ะ
ก่อนนะ
ทำยังไงคะทำยังไงคะหน้าที่เด็ก
ขอบคุณขอบ
ผู้ใหญ่ให้ของทำยังไงคะ
ขอบคุณ
ค่ะน่ารักมาก
ไอ้ยังไม่ขอบคุณ
เดี๋ยวพอท้ายคาบจะสอนร้องเพลงเยอะแยะเลยพี่ดากับพี่เฟียจะสอนเดี๋ยวให้พี่สอนให้เสร็จก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราทำกิจกรรมกันนะ คะ สอนอีกห้องนึง เขียนหน้านี้นะคะ ค่ะน่ารักมาก เสียดายเนาะเพื่อนที่ไม่มานะ
เห็นหน้านี้
ที่ขั้นหนังสือนะคะแล้วก็ พี่จะให้น้องๆทำ หน้าที่ที่เรา หน้าที่10ประการนั้นเรามีคุณสมบัติอะไรที่ตรงกับข้อใด ใน10ข้อนั้นเราทำอะไรบ้างหน้าที่ของเรา อย่างเช่น เราเป็นเด็ก
ดี
เรามีหน้าที่ต้องเรียนต้องมาเรียน เด็กดีต้องทำอะไรบ้างลองเขียนดูสิคนละ1ประโยคเขียนได้ไหม
ได้
ได้ไหม
ได้
อย่างเช่น หนูช่วยพ่อแม่ล้างจานนี่ก็เป็นเด็กดีแล้วนะ การเป็นเด็กดีง่ายๆเลยแล้วก็พอเราเขียนเสร็จแล้ว พี่ดาก็จะคะ
เขียนอะไรอย่างนี้ไหม
ได้ค่ะได้ค่ะ
กินในนี้
ได้ใครมีสีก็ตกแต่งได้เลย วาดดอกไม้ได้เลยแล้วก็เขียนให้เสร็จก่อนแต่ว่าใครเป็นเด็กดีในลักษณะไหนใครทำอะไรของพี่ก็คือช่วยพ่อแม่ล้างจานแล้วก็เขียนไปช่วยพ่อแม่ล้างจานแล้วสิ่งนี้ เอาไว้ขั้นหนังสือแล้วก็จะเป็นสิ่งที่เตือนตัวเอง ว่าเราต้องทำสิ่งดีๆต่อไปค่ะ หนูทำอะไรหนูช่วยคุณครูเก็บของหนูช่วยคุณครูถือกระเป๋า ได้ค่ะ ได้ค่ะ หนูช่วยกวาดห้องเรียน ได้ เสียดายพี่มาสอนแค่วันเดียวอยากให้พี่อยู่ต่อไหม เดี๋ยววันหลังมาอีก เขียนเลยหนูจะทำอะไร
วันวิชาสังคม ล้าง
เขียนสวยๆเลยตกแต่งได้เลย
พี่ดา
No, no, no.
หนูช่วยคุณครูถือกระเป๋า
ได้ เบียร์มีเด็กของคุณครู
พ่อแม่ล้างจาน
เก่งมาก
เดี๋ยวตบ
แม่ เสร็จแล้ว หุงข้าว หนูรักพ่อและแม่มากที่สุดเลยค่ะ
ค่ะ โอ้ เก่งมาก
เอาใครอีก
อ่ะ
อ่า
หนูช่วยพ่อแม่ล้างแก้ว
ล้างแก้ว
หนูช่วยพ่อแม่ซักผ้า หนูช่วยพ่อแม่กวาดบ้าน หนูช่วยพ่อแม่ถูพื้น
อ่า
ปรบมือให้เพื่อนหน่อย โอเคนะ